คุณผู้ชมสังเกตรางปลั๊กหรือปลั๊กไฟในท้องตลาดช่วงนี้สิครับ รู้สึกไหมครับว่าเราหาปลั๊กขาแบนแบบเดิมได้ยากขึ้นทุกที แต่คุณจะเจอปลั๊กขากลม โดยเฉพาะขากลมทั้ง 3 ขาแบบนี้ขึ้นมาแทน ก็ไม่แปลกใจนะครับ ถ้าคนไทยจะเคยชินกับปลั๊กขาแบน เพราะว่าเมื่อก่อนไทยเรายังไม่ได้มีกระบวนการกำหนดมาตรฐานของหัวปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้า ว่าจะต้องเป็นแบบไหน และก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในไทยส่วนใหญ่ก็ import มาจากญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกากันทั้งนั้น 2 ประเทศยักษ์ใหญ่นี้เขาผลิตอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยปลั๊กขาแบนทั้งหมดแหละครับ รายงานพิเศษแบไต๋ Original คลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่าถึงคราที่ปลั๊กขากลมจะเป็นปลั๊กประจำชาติ และเหตุใดทำไมคนไทยถึงต้องเปลี่ยนปลั๊ก ทำไมผู้ผลิตต่างๆ ถึงต้องเปลี่ยนมาใช้ปลั๊กขากลมทั้งที่พี่ติ๊กชิโร่บอกว่าแรงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊กรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเฮ้ยเรื่องนี้ถ้าจะไม่มุกเริ่มต้นมาจากมาตรฐานอุตสาหกรรมตัวใหม่ที่ชื่อสั้นๆว่า มอก. 166-2549 หรือชื่อยาวๆเต็มๆว่า มาตรฐานอุตสาหกรรมเต้าเสียบและเต้ารับสำหรับใช้ในที่อยู่อาศัยและงานทั่วไปที่มีจุดประสงค์คล้ายกันจุดไข่ปลาเต้าเสียบและเต้ารับที่มีแรงดันไฟฟ้าที่กำหนดไม่เกิน 250 โวลต์ โดยระบุหลักเกณฑ์ของปลั๊กไฟให้ประเทศไทยต้องใช้ปลั๊กขากลมเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพไฟฟ้าของไทย ซึ่งต่อมาสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.ได้ออกกฎหมายใหม่ให้เต้ารับและปลั๊กไฟต้องได้มาตรฐานตามมอก. 166-2549 นี้ด้วย มีผลบังคับใช้ไปเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมา โดยห้ามผลิตและจัดจำหน่ายสายไฟรวมถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆที่ไม่ได้มาตรฐานมอก. 166-2549 ซึ่งส่งผลต่ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆ อย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขตามกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งแบไต๋เคยทำรายงานนั้นไปแล้ว โดยมาตรฐานมอก. 166-2549 นี้จะเป็นมาตรฐานของตัวปลั๊กไฟอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นปลั๊กรางปลั๊กพ่วงก็ต้องไปผ่านมาตรฐานอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับตัวราง นั่นคือมอก. 2432-2555 และสายไฟก็ต้องผ่านมาตรฐานมอก. 11-2553 ด้วย ถึงจะจำหน่ายในประเทศไทยในปัจจุบันได้ เปลี่ยนเสียงพูดดีกว่า โดยสาเหตุนะครับที่มอก. 166-2549 เนี่ยเขาปรับจากขาแบนมาเป็นขากลมแบบนี้ ก็เพื่อให้ปลั๊กไฟในไทยนี่มีรูเสียบและรับที่สมดุลกัน ไม่แน่นไม่หลวมเกินไป พลาสติกที่หุ้มปลั๊กกับเต้ารับก็ต้องทนไฟนะครับ รวมไปถึงต้องมีฉนวนกันไฟฟ้าที่โคนขาของปลั๊กแบบนี้เลย ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม ขากลมนั้นเนี่ยเหมาะสมกับแรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ที่ใช้ในไทยอยู่นะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในยุโรป หรือในประเทศที่เขาใช้ไฟ 220 โวลต์เหมือนเราเนี่ยเขาไม่เป็นปลั๊กแบบแบนนะครับ เขาจะเป็นปลั๊กแบบขาขนานใช่ไหมครับที่เราเคยเห็นภาพแบบนี้ ส่วนออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ขาแบนฮะแต่เป็นขาแบนแบบเอียงหรือเฉียงแบบนี้ เพราะว่าเป็นการดีไซน์สำหรับไฟ 230 โวลต์ที่เขาใช้ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าจากอเมริกา ญี่ปุ่น แคนาดา ไต้หวันที่สมัยก่อนเรา import มาตรงๆเยอะเนี่ย เป็นปลั๊กขาแบน แต่ก็เพราะว่าเขาใช้ไฟแค่ 110 โวลต์เนี่ยครับ การกำหนดมาตรฐานของสมอ.ในครั้งนี้ที่ชื่อว่ามอก. 166-2549 ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้ก้าวข้ามผ่านช่วงมึนๆของการใช้ปลั๊กไฟไปนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แหมมีมาตรฐานซะที่ไหนนะครับ ไทยเราเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าจากใครมาขากลมบ้างขาแบนบ้าง เอามาใช้กันเยอะขึ้น Panasonic นะครับเขาก็เลยต้องแก้ปัญหาทำเต้ารับแบบไฮบริดก็คือเสียบได้ทั้งแบนทั้งกลมเพื่อให้ใช้ได้ในตลาดบ้านเรานะครับ ซึ่งก็มีปัญหานะครับก็คืออะไรครับ ปลั๊กหลวมได้ง่ายกว่าเต้ารับแบบเฉพาะทาง ซึ่งเมื่อปลั๊กหลวมก็จะเกิดประกายไฟหรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรได้จนก่อเกิดความสูญเสีย ในหลาย ๆ ครั้งที่เราได้ยินข่าวว่าไฟไหม้เพราะปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร ปรบมือกับผู้ออกกฎหมายนี้ครับ Thank you. มีใครบ้างที่ยังมีเต้ารับและอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ปลั๊กขาแบนแบบที่ถือว่าจะไม่ได้มาตรฐานอีกต่อไป คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ข้อห้ามนี้คือเขาห้ามขายของใหม่ เขาหวังใจว่าจะไปลดจำนวนปลั๊กขาแบนที่มีในบ้านพวกเราได้ หรือขายอยู่ก็ต้องยืนยันให้ได้ว่านี่เป็นสินค้านำเข้ามา หรือผลิตขึ้นก่อนพฤศจิกายนปี 2563 นะครับ แต่ถ้าคุณไปหาของใหม่ในตลาดเลยตอนนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบถูกต้องแล้วจากสมอ.ที่เขาได้ประกาศตามมาตรฐานมอก. 166-2549 เท่านั้นครับ จนถึงวันนี้คุณคิดว่าทุกบ้านเปลี่ยนเป็นปลั๊กขากลมกันหมดหรือยังล่ะครับ แน่นอนแล้วว่ามีอีกหลายล้านคนที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้นะครับ และยังคงใช้ปลั๊กขาแบนกันอยู่ ฉะนั้นจะบังคับใช้กฎหมายปลั๊กขากลม จึงจำเป็นจะต้องไปดำเนินการจากต้นทางผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่ายนะครับ จึงจะเป็นการใช้ปลั๊กขากลมในวงกว้างตามมาตรฐานมอก.ต่อไปได้ ผู้ชมคิดว่าจากจุดนี้เราจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปี ถึงจะเป็นขากลมทั้งหมดล่ะครับ พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ พวกเราแบไต๋ชอบอ่านคอมเมนต์คุณมาก คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ